ผมจบที่เนี่ยที่จุฬานะครับ ก็จบจากภาควิชาจุลชีววิทยา รหัสอาจจะใกล้ๆกันเนาะแต่ยังไม่เกิน 20 ปีนะ เรายังอยู่กันได้ คือ
ใกล้ๆ
ไม่ใช่ทุกคนที่จะเหมาะกับการเป็นผู้ประกอบการนะ แต่ทุกคนสามารถมีรายได้เติบโตได้ ในเทอมที่ตัวเองถนัดนะพอเป็นเชิง policy ปุ๊บ มันทำให้เกิด ecosystem ที่พร้อม แล้วก็สร้างงาน รองรับสำหรับ สายวิทยาศาสตร์ หรือสายเศรษฐกิจ สายเศรษฐกิจสร้างสรรค์ อะไรพวกนี้ทำให้เศรษฐกิจในไทยองค์รวมเนี่ยเติบโต ยิ่งเก่งยิ่งรู้ว่าตัวเองไม่รู้ อีกหลายเรื่องเลย ก็ต้องไปเติมเติมเติมขึ้นเรื่อยๆนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะฟ้าธัญญาค่ะ
สวัสดีค่ะบีมภัควรรณค่ะ ค่ะ วันนี้นะคะขอยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการ THANARA's ULife ค่ะ by Aldna วันนี้นะคะเรามีแขกรับเชิญสุดพิเศษค่ะที่เป็นผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับการให้คำปรึกษาด้านธุรกิจนวัตกรรมเกี่ยวกับด้านอาหารยาไบโอเทคต่างๆค่ะนั่นก็คือคุณเมธา จารัตนากร CEO ของบริษัท CIP Value จำกัดค่ะ
ครับก่อนอื่นเดี๋ยวขอกระชับไวครับกระชับไวอันนี้เมื่อกี้เราใช้ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อบีมค่ะ
บีมบีมแล้วก็ชื่อจริงใช่ไหม
ชื่อจริงค่ะ
งั้นผมก็ต้องเปลี่ยนบ้างนะเอกเมธาครับจะได้เข้ากันกับทุกทั้งน้องๆทั้งสองคน
<chuckles> อ๋อ
ก็จากบริษัท CIP Value นะครับเราจบที่นี่นะครับผมจบที่เนี่ยที่จุฬานะครับก็จบจากภาควิชาจุลชีววิทยา รหัสอาจจะใกล้ๆกันเนาะเรายังไม่เกิน20ปีนะเรายังอยู่กันได้นะครับ
ใกล้ๆกัน
ก็ทำธุรกิจเกี่ยวกับที่ปรึกษา สำหรับการพัฒนาธุรกิจนวัตกรรม แล้วก็ทำ policy study สำหรับนโยบายทางวิทยาศาสตร์และการค้าระหว่างประเทศ ก็ทำมาประมาณสัก13ปีแล้ว ก็มีลูกค้าประมาณนึงนะครับแล้วก็มีประสบการณ์เล็กๆน้อยๆมาถ่ายทอดให้ทุกๆคนฟังได้
ตอนป.ตรีก็คือพี่เมธาเรียนจุลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นก็คือเริ่มมีความสนใจด้านธุรกิจเลยหรือยังคะ
อ๋อมันเป็นที่จริงวางแผนระยะยาวนะก็คือ เราเรียนคณะวิทยาศาสตร์เนี่ยทุกคนเรียนคณะวิทยาศาสตร์อยากเป็นอะไรครับ
เป็นนักวิทยาศาสตร์
แล้วอยากเป็น R&D ใช่ไหมแต่ถ้าย้อนไป20ปีก่อนล่ะมันมี R&D ให้ทำไหมไม่มีไม่มีทุกคนเข้าโรงงานเข้าไปปุ๊บไปเป็น QC Quality Control เราแทบจะไม่ได้ใช้ไอเดียสร้างสรรค์เลยนะทำตามโปรโตคอลแล้วก็ตรวจตามโปรโตคอลว่าเอ๊ะอันนี้เพี้ยนจากโปรโตคอลไหมเพี้ยนจากสเปคไหมหลุด standard ไหมส่วนใหญ่งานวิทยาศาสตร์ไปอยู่ตรงนั้นเสียเยอะเลยนะครับทีนี้พอจบมาเนี่ยเราก็ยังอยากเป็น R&D นะเป็นนักวิทยาศาสตร์พัฒนาผลิตภัณฑ์นวัตกรรมต่างๆก็เลยไปผลักดันตั้งแต่ policy เลย ทำ policy เลยให้มันมีเรื่องเกี่ยวกับนวัตกรรมเนี่ยเพิ่มขึ้นในประเทศไทย ในปัจจุบันจึงมีงานสำหรับนักวิจัยหรือการพัฒนา R&D เนี่ย ในไทยเนี่ยเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับก็อันนี้เป็นวางแผนไว้ขับเคลื่อนมาประมาณสัก15ปีกว่าๆแล้วครับ
งั้นขอถามหน่อยว่าตอนที่พี่เมธาเรียนป.ตรีนี่คือเป็นเด็กกิจกรรมหรือเด็กเรียน
อ๋อเด็กไม่เรียนเลยครับเด็ก <chuckles> ก็เรียนเอาผ่านเรียนเอาผ่านเราตั้ง target ไว้เนาะแต่ที่จริงอะไม่เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีสำหรับน้องๆนะ
ไปทำอะไร <chuckles> อืมอืม
<chuckles> ก็อันไหนที่ดีก็เอาไปอันไหนที่ไม่ดีก็ไม่ต้องทำตามนะครับก็คืออย่างพี่เนี่ยเรียกตัวเองว่าพี่แล้วกันเนาะเออจะได้เข้ากับเด็กๆได้ พี่ตั้ง target ไว้ว่าให้จบ 2.75 เพราะตอนนั้น SCG รับ 2.7
อืม
<chuckles> เราก็ตั้งไว้เอาเกิน 2.7 ปุ๊บ จบพ้นมาตรฐานของเราแล้วเราก็ไปทำกิจกรรม อย่างงั้นก็จบมา 2.8 กว่าๆจำไม่ได้8เท่าไรนะแล้วก็ได้ target
อืม ก็คือตอนนั้นดูไว้ว่าอยากเข้า SCG
ใช่ๆก็คือ บริษัทดีๆเนี่ยที่เขามีเกณฑ์มาตรฐานสำหรับรับจากจุฬาเนี่ยตอนนั้นเขาตั้งไว้ประมาณสัก 2.75 ทั้ง SCG ปตทอะไรประมาณเนี้ยนะครับ ซึ่งถ้าเกิน 2.8 ไปก็ผ่าน criteria หมดอยู่แล้วถ้าจบจากที่นี่นะจบจากที่นี่นะครับ
ตอนนั้นพี่เมธาทำโปรเจกต์เกี่ยวกับอะไรคะ
โยเกิร์ตเลยครับ อ้อไม่ใช่อันนั้นปโทปตรีเนี่ยเราสกรีนเชื้อคือหาเชื้อเนื่องจากประเทศไทยเรามีความหลากหลายเชิงทางชีวภาพใช่ไหม แต่เราก็ต้องหาเชื้อที่มีศักยภาพเนี่ยมาเลี้ยงต่อด้วยนะว่าเอ๊ะตัวเนี้ยมีฟังก์ชันแบบไหนอะไรยังไง ปริญญาตรีทำ project สกรีนเชื้อปโทเนี่ยไปต่อนวัตกรรมที่ธรรมศาสตร์ แล้วก็ทำเรื่องจุลินทรีย์อยู่ดีนะทำเรื่องเกี่ยวกับ feedback ของโยเกิร์ต feedback ของลูกค้า behavior ของลูกค้าที่มีต่อโยเกิร์ตแต่ละรูปแบบนะครับก็ได้องค์ความรู้มาระดับหนึ่งในเรื่องของการตลาดด้วยเศรษฐศาสตร์ด้วยนะก็ทำให้มีองค์ความรู้ทั้งฝั่งของวิทยาศาสตร์แล้วก็ธุรกิจเศรษฐกิจด้วยมันจึงเอามาปรับใช้กับเรื่องเกี่ยวกับ ธุรกิจได้นะครับ
อันนี้คือจบปริญญาตรีแล้วคือต่อโทเลยไหม
ไม่ครับไม่ครับไม่แนะนำนะครับไม่แนะนำแนะนำว่าเราจบปริญญาตรีแล้วเนี่ยไปหาประสบการณ์สักปี2ปีนะครับปี2ปีผมว่าบริษัทอะรับได้ปี2ปีนะแล้วก็บอก
อืม
target เขาตรงไปตรงมา เสร็จปุ๊บให้เรารู้ตัวเองก่อนว่าเราถนัดอะไร แล้วก็ชอบจริงหรือเปล่าเนี่ยชอบจริงหรือเปล่าแล้วค่อยตัดสินใจว่าเออเราทำเชิงวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยเราอยากจะทำแล็บต่อจริงๆถามว่า ณปัจจุบันเนี่ย น้องๆส่วนใหญ่อยากเป็นสตาร์ทอัพ อยากเป็นสตาร์ทอัพอยากมีตังค์นะครับอยากมีรายได้ดีๆ คำถามคือไม่ใช่ทุกคนที่จะเหมาะกับการเป็นผู้ประกอบการนะ แต่ทุกคนสามารถมีรายได้เติบโตได้ ในเทอมที่ตัวเองถนัดอาทิเช่นเราเป็นนักวิทยาศาสตร์เราอยากเป็นนักวิจัยที่เป็น professional ในเชิงจุลินทรีย์ จุลชีวะเลยนะ food tech เราเป็นด้านนั้นเลยเดี๋ยวค่าตัวพุ่งเอง บางคนอยากเป็นผู้ประกอบการชอบความเสี่ยงเป็นนักสู้ อยากลุยในวงธุรกิจ ถ้าเราพร้อม character เราเป็นอย่างนั้นล้มแล้วไม่เจ็บลุกเร็วลุกไวมาเป็นสตาร์ทอัพเลย นะครับแล้วแต่ว่า character ของเราเป็นอย่างไรนะครับแล้วค่อยเลือกเส้นทางที่มันเหมาะสม งั้นรายได้เติบโตจากทุกเส้นทางที่เราเลือกได้อยู่แล้วอยู่ที่เราสู้หรือเปล่าแค่นั้นแหละถ้าใจสู้ยังไงก็โตครับ
แล้ววิทยาศาสตร์หรือว่าการเรียนจุลชีวะเนี่ยมีความสำคัญกับการทำงานตรงนี้ใช่ไหม
มีครับมีครับทำไมเราเลือกจุลชีวะ อันนี้ตั้งแต่ logic การเลือกเลยนะ จุลชีวะเป็น biotech และสิ่งมีชีวิตที่เติบโตโดยอัตโนมัติที่เล็กที่สุดมันคือไมโครดังนั้นมันคือสิ่งมีชีวิตที่สามารถเลี้ยงได้ เราจึงเรียนไมโคร ทีนี้พอเรียนไมโครปุ๊บมันเหมือนกับเรา หาสิ่งมีชีวิตในขนาดเล็กเนี่ยเพื่อไปทำประโยชน์ในด้านต่างๆมันจึง biotech ที่สามารถ ศึกษาได้เพาะเลี้ยงได้เรียนได้เติบโตได้และประยุกต์ได้ง่าย ในหลายวงการ
นี้พี่เมธาเรียนโทด้านอะไรนะคะ
การจัดการนวัตกรรมครับบริหารนวัตกรรม
ทำไมถึงเลือกเรียนด้านนี้
อ๋อตั้งอันนี้เป็นเป้าหมายตั้งแต่ตอนเรียนจบเลยนะครับก็คือ
อ๋อ
เราเป็นนักวิทยาศาสตร์เนาะนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเรารู้เรื่อง lab technical เชิงลึกแล้วแต่ปรับใช้ยังไงเนี่ยยังไม่ค่อยรู้จึงไปเรียนเรื่องนวัตกรรมก่อนเรียนเรื่องนวัตกรรมปุ๊บเราก็จะรู้โลกธุรกิจเศรษฐกิจต่างๆเนาะแล้วก็รู้ว่าอ๋อการประยุกต์ใช้จริงในเชิงอุตสาหกรรมและเศรษฐกิจเนี่ยมันมี factor ไหนที่มาประกอบบ้าง ตัวอย่างเช่นสมมุติเราเรียนปริญญาตรีที่เป็น วิทย์จ๋าๆเลยเนี่ยเราทำแลบเก่งเลยนะคำถามคือเราจะขายใคร ทำเสร็จเอางานเนี่ยไปขายใคร เอ๊ะเราไม่ค่อยรู้เรื่องการตลาดพอรู้เรื่องการตลาดเอ๊ะมันติดเรื่องเศรษฐศาสตร์อีกนะ เศรษฐกิจอีก เรื่อง อีกหลายเรื่องเลยที่เราเป็นองค์ประกอบที่เราต้องรู้แต่ถ้าเรารู้ครอบคลุมทั้งหมดเนี่ยเราจะรู้ว่างานที่เราพัฒนาขึ้นมาในเชิงวิทยาศาสตร์เนี่ย นำไปใช้อะไรได้บ้างและมีปัจจัยไหนที่ต้องไปเสริมหรือตัดออกนะครับ
แสดงว่าถ้าเรียนตอนเรียนจบปโทมาแล้วก็มาทำ บริษัทนี้เลยไหมคะ
ก็ยังครับไปเป็นผู้บริหารของธุรกิจ ระหว่างประเทศก่อน อันหนึ่งเป็นจากของเนเธอร์แลนด์มา ผมเป็นเบอร์สองเบอร์หนึ่งเป็นฝรั่งเศส นะฮะ เป็นคนฝรั่งเศสนะครับแต่ว่าเป็นธุรกิจของเนเธอร์แลนด์
อันนี้เป็นเปลี่ยนสายหรือว่าเปลี่ยนสายไปเลย
ก็ไม่นะก็ไม่นะที่จริงเนี่ยเราไปแบ่งกันเองแต่ที่จริงวิชาเนี่ยมันมีแค่2ศาสตร์เท่านั้นแหละศาสตร์ที่ใช้สมองซีกซ้ายกับซีกขวา ซีก logic logic มีอะไรบ้างวิทยาศาสตร์เป็น logic กฎหมายเป็น logic ไหม เป็น เศรษฐศาสตร์เป็น logic ไหมเป็น
ก็เป็น
เหตุเป็นผลเป็นเหตุเป็นผลนั่นคือสาย logic อีกฝั่งหนึ่งเป็นสายไอเดีย มีต้องมีจินตนาการมีศิลปะ มีความ คิดเชิงสร้างสรรค์เยอะอย่างเช่นสายศิลปกรรม ศิลปกรรมนิเทศอะไรประมาณนี้ ซึ่งที่จริงเราสมองเรามี2ด้านเราสามารถ balance ได้แล้วก็ทำได้ทั้งสอง ถามว่าทำไมนักวิทยาศาสตร์ เนี่ย เราจบวิทยามาเนี่ยสามารถไปประยุกต์ได้ในหลายด้านนะเพราะเรามี logic systematic ที่ดี systematic ในการคิดคือการคิดเชิงระบบที่ดี ถ้าให้ไปไกลกว่านั้นถ้าเป็นนักวิทยาศาสตร์ในกลุ่มของคนที่สามารถใช้ไอเดียสร้างสรรค์ได้ ไอน์สไตน์บอกว่ายังไงครับ จินตนาการ
สำคัญกว่าความรู้ อย่างเงี้ยค่ะ
เฮ้ยมันก็สำคัญพอๆกัน
<chuckles>
<laughs> เราต้องประยุกต์ใช้ได้ประยุกต์ใช้ได้นะครับถ้าเราประยุกต์ใช้ได้แล้วเรามีไอเดียทีนี้ถ้าในฝั่งของ
อืม
logic เองตอนนี้มี AI เนาะ AI ก็ไล่ตาม logic พวกเราหมด สมมุติว่าเราถามอะไรที่เป็น logic เนี่ยบางทีเขาจำได้แม่นกว่าคนอีกนะ งั้นเราจะชนะ AI ได้ยังไง แต่ AI มันสร้างสรรค์ไอเดียใหม่ไม่ได้อะ เออมันมีจินตนาการเราเอาจินตนาการใส่เข้าไปปุ๊บ AI จะตามเราไม่ทัน
แล้ว พี่เมธาเริ่มทำ CIP Value ได้ไงคะ
อ๋อก็ที่จริงเกิดจากการที่เราอยากทำงาน R&D เนี่ยแหละเนาะ ตั้งแต่ป.ตรีเมื่อ20ปีก่อน20กว่าปีก่อน เสร็จปุ๊บไปทำศึกษาในเชิงของโครงสร้างนโยบายเศรษฐศาสตร์เศรษฐกิจต่างๆธุรกิจต่างๆแล้วปรากฏว่าอ๋อ มันต้องดันตั้งแต่ policy ดังนั้นจึงทำบริษัทขึ้นมาเพื่อเป็นบริษัทที่ปรึกษาเชิงนโยบาย ทั้งของเอกชนและภาครัฐดังนั้นถ้าเราทำธุรกิจลักษณะนี้เราสามารถผลักดันในเชิงของ นโยบายวิทยาศาสตร์นโยบายการค้าระหว่างประเทศ ให้ขึ้นไปเป็นเชิง policy ได้ พอเป็นเชิง policy ปุ๊บมันทำให้เกิด ecosystem ที่พร้อมแล้วก็สร้างงาน รองรับสำหรับ สายวิทยาศาสตร์หรือสายเศรษฐกิจสายเศรษฐกิจสร้างสรรค์อะไรพวกนี้ทำให้เศรษฐกิจในไทยองค์รวมเนี่ยเติบโต ถามว่าที่มาที่ไปที่จริงอะตอนผมเรียนอยู่มัน มีคำขวัญนะของจุฬาเนี่ยคือเกียรติภูมิจุฬาคือเกียรติแห่งการรับใช้ประชาชน ถ้าเราทำอย่างเงี้ยมันก็วินทั้งทุกฝั่งเลย เราสามารถสร้างธุรกิจให้ตัวเองเติบโตได้ในขณะที่ธุรกิจเราเติบโตมันก็ทำให้คนอื่นโตไปด้วย ตอบโจทย์ทุกฝั่งเลย Ecosystem ของไทยเติบโตหมด ทุกคนเติบโตหมดเศรษฐกิจแข็งแรงขึ้น น้องๆมีงานทำในสายที่ตัวเองอยากจะทำ มากขึ้น งั้นมันก็เลยเป็นโจทย์ว่า เราทำธุรกิจที่ปรึกษาเนี่ยมันจะดันได้ทุกฝั่ง
แล้วอะไรคือความยากหรือความท้าทายที่จะดึงเอานวัตกรรมหรืองานวิจัยมา สู่ธุรกิจได้
เขาเรียกว่าการนำงานวิจัยมาใช้เชิงพาณิชย์เนาะ
อืม
มี3ปัจจัยสำคัญ ปัจจัยที่1เนี่ย ส่วนใหญ่งานวิจัยที่เราทำมาเราขายข้อมูลด้านการตลาด ซึ่งมันเป็นจุดอ่อนของทางฝั่งของสายวิทย์เราไม่ได้เรียนการตลาดมาก่อนดังนั้นเราทำในสิ่งที่เราอยากรู้ส่วนใหญ่นะไม่ใช่ทั้งหมดนะ แต่อาจารย์นักวิจัยที่มีชั่วโมงบินสูงๆเนี่ยเขาจะเริ่มรู้เรื่องการตลาด นั้นงั้นปัจจัยที่1ถ้าเราวิเคราะห์ตลาดเป็นรู้ว่า demand ในอนาคตมีอะไร แล้วถอยกลับมาว่าเราต้องวิจัยอะไร ใน sector นั้นตัวอย่าง สมมุติว่าเราจะวิจัยเกี่ยวกับเทคโนโลยีเกี่ยวกับเครื่องสำอาง เราวิจัยเสร็จปุ๊บเราต้องรู้ว่าเอ้ยหลังจากเราวิจัยเสร็จมันมีเวลาในการ up scale เนี่ย 1-2 ปีเท่านั้นเพราะมันต้องเข้าสู่ตลาดเลย การแพทย์5 ปียังรอได้เพราะมันกว่าจะ
อืม
prove clinical trial อะไรต่างๆอันนี้คือ
ค่ะ
character timeline ของมัน ปัจจัยที่2ปัจจัยที่2คือการ ทำในห้องแลบราคาหนึ่งต้นทุนนะพอไปทำในเชิงอุตสาหกรรม ขายราคาเนี้ยไม่ได้
อืม
<chuckles> สมมติอุตสาหกรรมในตลาดเขาขาย30
อืม
บาทเราผลิตเข้าไปแล้ว100
อืม
อย่างเงี้ย <chuckles> ยังไงก็ขายไม่ได้แต่ถ้าเรารู้วิธีการ up scale หรือว่าทำให้ตลาดมัน mass ขึ้นต้นทุนโดยรวมมันต่ำลงมันก็ทำให้ราคาโดยรวม สามารถแข่งขันได้เขาเรียกการ up scale อันที่3เรื่องการสื่อสารเชิงวิทยาศาสตร์เลยอันนี้สำคัญมากนะ สมัยผมเรียนเนี่ย คนก็บอกว่าพูดไม่รู้เรื่อง มีใครมีเพื่อนต่างคณะบอกว่าเราพูดรู้เรื่องไหม
ไม่รู้เรื่องแบบ
<laughs> รู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างนะเอองั้นทักษะการสื่อสารก็สำคัญเราต้องสื่อสารวิทยาศาสตร์ให้คนทั่วไปอะเข้าใจได้เอออันนี้ก็อาจจะหาเพื่อนจากนิเทศหรืออักษรเนี่ยคุยกับเขาเยอะๆแล้วถามเขาว่าที่เราพูดไปอะเขารู้เรื่องไหม <laughs>
แต่ว่าสิ่งเหล่าเนี้ยตอนเรียนวิทยาศาสตร์อาจจะไม่มีเลยใช่ไหมคะแสดงว่าเราต้องไปขวนขวายหาความรู้อันนี้จากการทำงานหรือการเรียนอื่นๆ
กิจกรรมไงเรามีกิจกรรมนะมีกิจกรรมในคณะมีกิจกรรมในมหาวิทยาลัยตอนผมเรียนนะผมเป็นนักกิจกรรมเหมือนที่น้องถามมาตั้งแต่แรก ในคณะเรามี2ชมรม ชมรม ค่ายอาสา กับชมรมแสงเสียง2ชมรมนี้อยู่ในคณะกก ผมอยู่รุ่นหนึ่งที่ทำ เรื่องUndertap Acoustic Award นะเป็นรุ่นก่อตั้งงานประกวดเลยนะ มีเพื่อนๆเนี่ยเพื่อนๆทำเป็นหลักนะผมเป็นช่วย support เฉยๆแล้วก็ชมรมตรงกลางชมรมวาทศิลป์ ชมรมวาทศิลป์ซึ่งชมรมนี้ก็จะมีเพื่อนหลากหลายคณะเราก็เล่นมุกกันไปตบมุกกันมาคุยกันไปคุยกันมารู้เรื่อง สื่อสารคนอื่นได้แล้ว
<chuckles> รู้เรื่องแล้ว
<laughs> เออพอจบออกไปปุ๊บมีเพื่อนนอกคณะช่วยเหลือกันเออ
อืม เหมือนเป็น connection ไปด้วย
เรา ใช่ๆๆๆเพื่อนที่ได้จากตอนที่เราเรียนเนี่ยนะ มันหาแทบจะไม่ได้ตอนที่เราไปทำงานนะ หาเพื่อนต่างคณะไว้ด้วยก็จะดี นะ
แสดงว่าเห็นได้ว่าพี่เมธาเนี่ยมีแบบทั้งเก่งด้านการทำงานแล้วก็เก่งเรื่องการใช้ชีวิตด้วยอยากรู้ว่ามีการแบ่งเวลายังไงแล้วก็ work life balance ทำยังไงดี
อาครับที่จริง ต้องขอแย้งเมื่อกี้นิดหนึ่งผมไม่ใช่คนเก่งนะมีเด็กเกียรตินิยมเต็มไปหมดเลยนะในรุ่นผมนะเด็กโอลิมปิกเนี่ย เหรียญทองเหรียญเงินเนี่ยเต็มไปหมดเลยกดตอนสอบเขาก็เหยียบหัวเราเล่นนะเหยียบ เสร็จ เสร็จปุ๊บ <chuckles> เสร็จปุ๊บสอบไปสอบมาได้ทุนไปติดทุนอีกมีเราเนี่ยที่ไม่ค่อยเก่งอยู่กลางๆ <chuckles> อยู่กลางๆมันถูกบังคับ ให้ต้องทำ ปัจจัยหลักเลยนะมันคือใจสู้ ถ้าถูกสั่งให้ทำแล้วทำ จนสำเร็จได้ ทำจนสุดทางไอ้เนี่ยคือปัจจัยหลักคือถ้าเวลาเราถูกมอบหมายอะไรก็ตามแล้วเราทำให้มันรู้ จนถึงที่สุดที่แบบเราคิดว่าคงจะเก่งกว่านี้ไปได้ยากมากแล้ว นั่นแหละคือความสำเร็จของเราเวลาถูกมอบหมายให้ทำในเรื่องที่ไม่ถนัดอย่าเกี่ยงทำไปเลย แล้วเดี๋ยวเรารู้เองอันนั้นคือเรื่องที่1กับเรื่องที่2มาตอบคำถามว่า แล้วเราต้องบริหารจัดการเวลายังไง เรื่องการจัดการเวลาสำคัญมากสำคัญมาก Work Life Balance ที่ผมใช้นะจะไม่เหมือนกับ ส่วนคนส่วนใหญ่ที่ใช้กัน Work Life Balance ของผมหมายถึงอย่างนี้ เรา ใช้เวลาทำงานเนี้ยเดิมจากที่ไม่รู้เรื่องเลย15ชั่วโมง เราศึกษาจนเก่ง และเก่งขึ้นจาก15ชั่วโมงเหลือ10ชั่วโมง และทำให้มันเก่งขึ้นจนเชี่ยวชาญจาก15ชั่วโมงเหลือ2ชั่วโมง และจนถึงเป็นมืออาชีพเป็นโปรเป็น advisor ใครก็ได้นะจาก15ชั่วโมงเราใช้แค่ครึ่งชั่วโมง เท่ากับเรามีเวลา มากขึ้นแล้ว จากเดิมเราแบบทำตามหลังชาวบ้านเขาค่าเฉลี่ยอาจจะอยู่ที่12ชั่วโมงคนอื่นทำ12ชั่วโมงทำเสร็จเริ่มต้นเรา ช้าหน่อยก็15ชั่วโมงจนเหลือครึ่งชั่วโมงเนี่ย เราทำเสร็จครึ่งชั่วโมงคนอื่นทำ12ชั่วโมงเหมือนเดิมเรามีเวลาเหลือไหม
เราก็เหลือ
เออ เอองั้น Work Life Balance เกิดจากการที่คำจำกัดความของผมคนเดียวนะ Work Life Balance เกิดจากการที่เราทำจนเชี่ยวชาญ แล้วทำเสร็จเร็วจนมีเวลาเหลือ แล้วก็ไปบริหารจัดการอย่างอื่น
โอเคค่ะแสดงว่าเวลาที่ตอนเนี้ยเชี่ยวชาญแล้วแล้วก็ดูมีเวลาที่เหลือ ที่เมธาใช้ไปกับอะไรบ้าง
อาครับ อันนี้ก็พอเรามีเวลาจนเชี่ยวชาญแล้วเนี่ย ถามว่าเรามีเวลาเหลือไหม ก็ไม่นะเวลาเราเก่งขึ้นเนี่ยเวลาเราเก่งขึ้นมันจะยิ่งรู้ว่าเราขาดอะไร ยิ่งเก่งยิ่งรู้ว่าตัวเองไม่รู้ อีกหลายเรื่องเลยก็ต้องไปเติมเติมเติมขึ้นเรื่อยๆนะพอเติมขึ้นเรื่อยๆปุ๊บ ต้องแบ่งเวลาเป็น3ด้าน ด้านที่1คือก็ต้องหาความรู้ในด้านที่เรายังไม่รู้เพิ่มไปเรื่อยๆเพราะยิ่งเรารู้ มันยังมีช่องว่างอีกเยอะแยะให้เราเติบโตเลย อันที่2แน่นอนมันต้องแบ่งเวลาให้กับครอบครัว นะไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่พี่น้องหรือจะโตไปแล้วมีลูกอะไรเงี้ยมีลูกมีครอบครัวเราก็ต้องแบ่งให้เขาด้วยนะครับเพราะว่าไม่มีใครรักเราเท่าครอบครัวเรานะ เราก็ต้องดูแลเขาด้วยอันที่3แน่นอนสุขภาพการที่จะทำงานได้ดีดูแลคนอื่นได้ต้องดูแลสุขภาพตัวเองก่อนนะ ดูแลสุขภาพให้ดีนะสุขภาพมีอยู่3มุม สุขภาพมาจากอะไรบ้างนะ ด้านที่1กรรมพันธุ์เขาเรียกยีนนะเราเรียนสายวิทย์มาเราใช้ศัพท์เทคนิคได้เนาะ genetic เนาะ genetic phenotype ต่างๆ genotype phenotype ต่างๆนะเป็นลักษณะปรากฏมาอันนี้จากยีนคุณก็ไปตรวจยีนได้ว่าเรามีความเสี่ยงในการเป็นโรคอะไรมีความอ่อนแอเรื่องอะไร2อาหาร
Genotype Phenotype
เราก็ต้องดูแลอาหารให้มีคุณภาพขนมก็วัยนี้ยังกินได้นะวัยต่อไปก็กินบันยะบันยังหน่อย <laughs> ก็กินได้บ้างนะแต่ไม่ต้องไปอดนะไม่ต้องไปอดนะไม่ต้องไปอด ใครบอกเฮ้ยโตแล้วฉันจะควบคุมน้ำหนักต้องอดขนมเฮ้ย มันมีไอ้เรื่องที่3เรื่องที่3คือการเยียวยาจิตใจด้วยนะมันสุขภาพจิตเราก็ต้องดีด้วยนะนอกจากอาหาร มันก็แบ่งพอร์ตกัน
ที่มีทางมีแนวคิดมีคำแนะนำที่ดีมากเลยอยากจะให้แนะนำคนรุ่นใหม่น้องๆที่กำลังเรียนอยู่หรือกำลังจะจบเนี่ยอยากจะเริ่มต้น นำองค์ความรู้ที่เขามีอยู่ปัจจุบันไปทำธุรกิจ
ครับ มี2ข้อ ที่จะแนะนำนะครับข้อที่1คือ เช็กตัวเองว่าเราชอบอะไรนะเราชอบอะไรนะเอาที่เราชอบนะ แต่ว่าสิ่งที่เราชอบปัจจุบันเนี่ยเราต้องเข้าใจด้วยว่าเราชอบจากการที่เราผ่านเรื่องนั้นมาแล้วแต่สมมุติว่ามี10เรื่องเนี่ยคุณผ่านมา3เรื่องแต่คุณบอกชอบอย่างที่1แต่อีก7เรื่องคุณยังไม่เคยผ่านเรื่องนั้นเลยนะ <chuckles> คุณต้องไปทดลองทำอีก7เรื่องก่อนเผลอๆคุณอาจจะชอบอย่างที่5มากกว่าอย่างที่คุณชอบในปัจจุบันก็ได้ สิ่งเหล่านี้คุณต้องเพิ่มประสบการณ์ จะรับงานรับทำงานฟรีแลนซ์ระหว่างเรียนก็ได้เพื่อให้เราเรียนรู้ว่าเฮ้ยเราชอบอันนั้นไหมพอเรารู้แล้วว่าเราชอบอะไรไม่ชอบอะไร เรื่องที่2ที่แนะนำคือเราต้องทำให้มันสุดทางทำนิดๆหน่อยๆไม่ว่าทำอะไรมันก็ fail นะแต่ถ้าทำแล้วมันทำจริงจังทำให้แบบเป็น expert ตัวท็อปในวงการได้เนี่ย คุณทำอะไรก็สำเร็จเพราะว่าใครถามอะไรก็รู้เรื่องเรารู้เรื่องตอบได้ทุกอย่างเลยในเรื่องที่เราสนใจนะแต่เราต้องชอบก่อน แนะนำ2เรื่องครับเป็นแขกรับเชิญพิเศษครับ <laughs> เราสามารถพิจิตได้ว่า เทรนด์ของเทคโนโลยีอาหารในอนาคตใน3ปี5ปีข้างหน้าเป็นอย่างไรปรากฏว่าในการที่ผมไปสอนทุกคลาสบรรยายทุกคลาสเลยนะ เปิดวิดีโอกับภาพให้ดู ผมถ่ายเองหมดนะ ให้เขาทายว่าทุ่งนาประเทศไหน เขาทายอยู่ในไทยหมดเลย หรือไม่ก็อาเซียน แล้วพอเฉลยว่าคือทั้งโลกยอมรับ อาหารจากไทยอยู่แล้วอันนี้เป็นแรงเสริมเลยเหมือนเวลาเราทำธุรกิจแล้วไปอาศัยคลื่นใหญ่ ไปโต้คลื่นบนคลื่นใหญ่แล้วก็ไม่ค่อยเหนื่อย